อืมโดนครับผม อืมตัวนี้ใหญ่ครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.
โดนครับผม
This is not a Christmas song.
อืม
The Christmas tree's on fire.
โอ้
Santa's holding the lighter.
อืม
My parents are both liars.
อยู่แล้วครับ
I got gifts but one subscribers.
ช่อนปอก
Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened?
มาลุ้นกันครับผม หมายอ่างเก็บน้ำ น้ำเอ่อท่วมขึ้นมาครับ ช่อนปอก ช่อนปอกครับประเดิม <laughs> โอ้โห ตัวเท่าด้ามเบ็ดเลยครับผมเนี่ย เนี่ยกัด นี่ครับผมเหยื่อที่ใช้ก็เป็นกบยางแจ็คโซมินิครับผม เนี่ยเต็มปากเลยครับ ตัวเล็กจริงครับตัวนี้ เดี๋ยวปล่อยครับผม ไปแล้วครับ ฝากไปด้วยครับ กบยางแจ็คโซครับผม มินิและ สี่เซนครับ บายนะแจ็ค สุดยอดครับผม ฝนก็ตก อย่าเพิ่งตกได้ฝน ลงเม็ดซะแล้วครับ แดดเปรี้ยงแต่ฝนตก ดู อืม เอ อยู่ไหมครับปลาช่อน ปลาช่อนครับตัวนี้ ไม่ใช่ชะโด นี่ครับผมไซส์ปลาสักขีดหนึ่งได้ครับผม แล้วก็เป็นหมายน้ำท่วมครับเอ๋อขึ้นมาชายหญ้าก็จะตีเลาะๆสุ่มไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับผมสภาพหมาย นี่ครับผมไซส์ปลามาแล้วครับ กับเหยื่อที่ใช้ก็กบยางมินิครับผมกบยางแจ็คโซมินิครับ สามเซน สุดยอดครับผม กบยางแจ็คโซ อยู่ น่าจะชะโด อยู่ไหม อืม โอ้ ไม่น่าจะอยู่ หรืออยู่ ต้องลงไปเอาแล้วครับ น้ำลึก เอ้ย ไม่น่าจะอยู่ โอ้โห ไม่มีท่าจะหลุดเลยครับ ปลาอยู่หรือเปล่าเนี่ย หืม เกาะอะไรวะเนี่ย หญ้า โอ้โห เกาะแน่นเลย โอ้ย ไม่อยู่ ไม่อยู่ครับ โอ้ โดนครับผม ตีถูกจุดครับ ไซส์ไม่โตครับไซส์เล็ก แต่กัดอือหือ อย่างโหดเลยครับผม นี่ครับใส่ปลา ขีดหนึ่งครับ ใส่ป๊อกป๊อกครับเนี่ยกบยางแจ็คโซครับมินิ ลงคอเต็มปากเลยครับไซส์นี้ ฝากไว้ด้วยครับกบยางแจ็คโซ โดนครับผม นี่ครับผมไซส์ปลา ตัวนี้ก็โตขึ้นมาหน่อยสักสองขีดได้ครับผม เนี่ยครับผมกบยางแจ็คโซมินิครับผม เต็มปากเต็มคำครับอืม หมายก็สภาพหมายก็น้ำท่วมยากอย่างนี้ครับเคาะๆลากๆค่อยๆมีตัว โดนแน่นอนครับผมฝากไปด้วยครับกบยางแจ็คโซ ไซส์ไม่โตแล้วครับอยู่แล้ว น้ำตื้นๆมันจะไซส์เล็กๆปอกๆ กำลังไล่กัดมันดี อืมโดนครับผม อืมตัวนี้ใหญ่ครับ มีไซส์ขึ้นมาหน่อยครับ นี่ครับผม ไซส์ปลา ก็ตัวนี้ไซส์น่าจะ ใหญ่สุดแล้วครับ ในช่วงนี้ครับผมก็สักสี่ขีด ห้าขีดได้ครับ กับเหยื่อที่ใช้ก็ตัวเดิมครับผม กบยางแจ็คโซมินิ เต็มปากเต็มคำครับผม ใส่สวยๆเลยตัวนี้ ฝากไปด้วยครับฝากติดตามผลงานของกบยางแจ็คโซไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม กัดไม่โดนครับ อืม อืม อีกตัวนึงกัดครับ มุด มุดหญ้าครับ โอ้ยหลุดครับผม อืม โอ้โห เกาะหญ้าครับ อืม เสียดายเลย น่าจะไซส์ดีอยู่ครับตัวนี้ ไม่เป็นไรครับผม หาตัวต่อไป อยู่ครับผม อืมไม้เดียวครับจุดนี้ ไซส์โอเคครับผม ไซส์สวย ปลาน้ำใหม่ อย่าดิ้นอย่าดิ้น นี่ครับผมสักขีดหนึ่งได้ครับผมอ้วนๆเลย ก็ตีไปบริเวณนั้นครับผม เป็นน้ำท่วมหญ้าขึ้นมานิดๆครับ ลากช้าๆมีตัว โดนแน่นอนครับผม กบยางแจ็คโซมินิครับผมเต็มปากเต็มคำ เช่นเคย ฝากไว้ด้วยครับฝากติดตามผลงานไว้ด้วยครับผม สุดยอดครับผม วนไปวนมาย้ำไปจุดนี้แหละครับผม อู้ครับผม กัดสองทีครับ แรกไม่โดน ใสสวยครับ นี่ครับผมไซปลา ก็สักสองขีดสามขีดได้ครับผมอ้วนๆเลย กับเหยื่อกบยางแจ็คโซมินิครับผม เนี่ยสีฟ้า ก็ตีไปบริเวณจุดนี้ได้ไป ประมาณ ช่วง เช้าๆหน่อยครับ ก็ได้ตัวมาซ้ำวนกลับมาซ้ำอีกก็มีตัวอีกครับผม เนี่ยฝากไว้ด้วยครับกับกบยางแจ็คโซครับ สุดยอดครับผม อืม โอ้โห โดนครับผม ไม่หนึ่งแต้มครับ นี่ครับผมไซปลา อ้วนตุ๊บเลยตัวนี้ครับสักขีดหนึ่งได้ครับ ก็ปลา น้ำใหม่ ชายหญ้าก็ไซส์ก็จะประมาณนี้นะครับ สองขีดสามขีด นี่ครับผม เหยื่อก็ยังเป็นกบยางมินิ สามเซนครับกบยางแจ็คโซ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตามผลงานกบยางแจ็คโซไว้ด้วยครับขอบคุณครับผม ลอยมาเลยครับผม กัดแบบไม่รู้เลยตัวนี้ ก็ไซส์สวยอยู่ครับผม นี่ครับผมไซส์ปลาสักสองขีดได้ครับผม เนี่ยก็กบยางแจ็คโซครับผมเหยื่อที่ใช้ก็อันนี้เพิ่มมาเป็นสี่เซนครับ สวยๆเลยครับตัวนี้อ้วนๆตุ๊บเลย ก็บริเวณน้ำเออท่วมหญ้าขึ้นมาครับผมตียัดเข้าไปหญ้านะครับลากค่อยๆเคาะๆออกมาครับผม เพื่อปลา เพราะว่าหญ้าหญ้ามัน รกมันหนากว่าปลามันจะกัดโดนกว่าเราก็อาศัยลากเหยื่อเคาะช้าๆมาครับผม มีตัวโดนแน่นอนครับผม ฝากไว้ด้วยครับกบยางแจ็คโซ